ครับสวัสดีครับพ่อกับผมนะครับคือเก่าครับไร่สวนทีวีฟาร์มเกษตรกรยุคใหม่นะครับกับมื้อนี้นะครับ เดี๋ยว ผมจะพามาเบิ้งนะครับ ต้นไผ่นะครับ ที่ผมปลูกไว้นะครับ ตอน ผมออกจากงานนะครับ ปลูกไว้บนพื้นที่ ดินทรายนะครับ ปลูกไว้ทั้งหมดสามชนิดนะครับสำหรับไผ่นะครับ ที่ผมปลูกไว้นะครับ อันนี้คือเป็นต้น พอดี ยางก็พอนะครับ ต้นต้นหวานนะครับ หวานสมุนไพรที่ผมได้มาจากอุบลนะครับ ตอนผมไปอบรมอยู่สวนแม่วิไลนะครับ เป็นหวาน แก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับ แต่ว่าซื้อผมจำไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปถาม คนเพิ่นเอามาก่อนครับก็ ปลูกไว้สี่ขุมครับ เกิดสองขุมนะครับ ขุมนี้ครับ ขุมนี้ครับ เป็นหวานสมุนไพรนะครับ นี่ครับต้นมัน จะเป็นหัวคล้ายๆหัวขมิ้นครับ เดี๋ยวพาไปเบิ้งนะครับ ว่าไผ่ที่ผมปลูกไว้นะครับ ประมาณสองเดือนนะครับ ที่ผมลาออกจากโรงงานมาเรามาปลูกนะครับ ถ้าผู้ใดจำได้นะครับ พื้นที่ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ที่ผมเคยถ่ายไว้นะครับ จะเป็น คลิปแรกของผมเลยนะครับ คือเป็นป่ามันทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ ผมมาปรับเปลี่ยนนะครับ เป็นเกษตรน่าจะผสมผสานนะครับ มีปลา มี พืช ทุกชนิดนะครับ อันนี้จะเป็นไผ่ที่ผมปลูกไว้นะครับ อันนี้จะเป็นไผ่ซางหม่นนะครับ สองเดือนนะครับพี่น้อง นี่ครับ ได้ กิ่งวันนอนะครับ กิ่งน้อยครับ เห็นว่าไม้สองกิ่งครับ ปลูกไว้ทั้งหมดสิบต้นนะครับ ก็จะมีต้นสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ครับ บางต้นก็ไหนอบางต้นก็ยังไม่ทันได้ไหนอนะครับ ครับ จังต้นนี้ก็ยังไม่ทันได้ได้นอครับ ครับ นอเขาก็ ยังน้อยนะครับ สำหรับผมผมคิดว่า นอที่เพิ่นเกิดมาไม่นอน้อยนะครับบ่รู้ว่ามันเป็นเพราะว่าดินทรายผมหรือเปล่านะครับนี่ นอไม่ครับ นอน้อยๆครับ ผมเห็นในของเจ้าอื่นที่เพิ่น ถ่ายลงในสวนนะครับ ระยะเวลาสองเดือนทอกันนะครับนอเพิ่นใหญ่กว่านี้นะครับ นี่พี่น้องเบิ้งครับ นี่นะครับ กิ่งนอ กิ่งที่มันเกิดมาใหม่นะครับ น้อยๆนะครับ ของผู้ลงค้นทอนิโป้นะครับ พี่น้อง นี่คือจะปลูกอื้อแซมไว้นะครับ ช่วงที่ไผ่ทั้งน้อยนะครับ พี่น้องน้อยน้อยๆครับกิ่งน้อยๆที่โผล่ขึ้นมานะครับ แต่ว่าต้นพันธุ์เข้ามาหน่อยกับบ่หูนะครับ เพราะว่าต้นพันธุ์มันส่งทางออนไลน์มานะครับ มันจะ เพิ่นจะส่งได้แค่ต้นต้นสันนะครับ ต้นบ่ใหญ่นะครับ ปลูกไว้ทั้งหมดสิบต้นครับสองแถวครับ สำหรับไผ่ซางหม่นผมนะครับก็ พอท่านตายจากต้นครับ ส่วนไผ่อีกชนิดหนึ่งนะครับชนิดที่สองจะเป็นไผ่เลี้ยง ไผ่เลี้ยงหวานสามฤดูนะครับ อันนี้จะ สำหรับผมนะถือว่าโอเคนะครับ สำหรับสำ สำหรับปลูกกับดินทรายนะครับ เพิ่นจะใหญ่เพิ่นจะโตไว้นะครับไหนอค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ พี่น้องจะเบิ่งครับนี่ จะออกมาว่าเป็นว่าเป็นกิ่งนะครับเป็นนอเลยนะครับ ความเป็นต้นแม่เลยนะครับล่ำแม่ได้เลยนะครับ อ่ายังยังต้นนี้ครับนี่ ออกมาเป็นนอคูนะครับ นอแรกนะครับ สำหรับดินทรายผมก็แนะนำเป็นไผ่เลี้ยงนะครับพี่น้อง โอเคนะครับสำหรับตัวผมนะครับตอบโจทย์ได้นะครับนี่ เกิดสองนอครับสวยๆครับ ชอบกินหน่อไม้ครับ <laughs> มากินหน่อไม้ก็เลย ซื้อกอไผ่มาปลูกครับครับ มันเป็นดินทรายนะครับเป็นมีคนแนะนำมากคือ ปลูกไผ่ลองเบิ้งนะครับ ผมก็เลยเลือกไผ่นะครับไผ่กับกล้วยนะครับสองอย่างที่ผมปลูกนะครับ ปลูกใช้ดินทรายเท่านะครับ ต้นนี้ก็ได้สอง สองหน่อด้วยกันนะครับ ต้นเมียจะเหลืองนะครับ เอาไผ่เลี้ยงนะครับ ตอบโจทย์ได้ดีครับสำหรับดินทราย อันนี้เป็นต้นไผ่ซางหม่นครับเป็นได้มาจากสปก.เพิ่น ให้มานะครับนี่ แต่ต้นสูงก็ที่ผมสั่งมาจากออนไลน์นะครับต้นใหญ่กว่านะครับ ได้มาสองต้นครับอันนี้ปลูกไม้นะครับพี่น้อง นี่ครับ ปลูกไม้ก็จะประมาณนี้ครับใบก็ยังท่านได้เขียวท่านได้แตกนะครับ นี่เดี๋ยวเพิ่นกำลังแตกครับนี่ แตกใบออกมาจะเขียวนะครับเป็นยอดออกมา เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่าต้น พันธุ์ที่ได้มาสูงใหญ่นะครับ กับต้นที่พันธุ์ที่ได้มาน้อยๆนะครับการ ให้น้อยจะต่างกันบ่นะครับ นี่พี่น้องอีกต้นหนึ่งนะครับไผ่เลี้ยง ไผ่เลี้ยงก็จะปลูกไว้สิบต้นด้วยกันครับย่างละสิบนะครับ สำหรับไผ่เลี้ยงกับไผ่ซางหม่นนะครับนี่ ไผ่เลี้ยงกับไผ่ซางหม่นครับแถวนี้ครับ จะมีปลูกผักทั่วผักอื้อนะครับแซมไว้นะครับ หลัง กินช่วงที่ ช่วงที่ไผ่ท่านใหญ่ท่านเป็นน้อยกินครับ มามาเป็นไผ่ที่สามนะครับอันนี้เป็นไผ่ไผ่รวกหวานนะครับ สำหรับไผ่รวกหวานนี่ ไอ้ตัวนี้มันเป็น เป็นนอกิ่งออกมาแล้วครับแต่ว่าพอดีเมื่อนั้นผมตัดหญ้านะครับก็ได้ถือถือยอดเพิ่นนะครับหัก แต่เพิ่นก็กำลังแตกไปเยอะครับ นี่เป็นไผ่รวกหวาน ไล่เสือนะครับ นี่ครับจะมีทั้งหมดสี่ต้นนะครับไล่เสือ กำลังเกิดนอครับ เกิดนอขะแนงนะครับ ส่วนไผ่รวกหวานนี่ผม ผมบ่โอเคปานใดครับบ่ บ่ถือกับดินทรายปานใดครับ ยังอยาก อยากบ่ดีคือจังไงไผ่เลี้ยงหวานครับไผ่รวกหวานนะครับ การเจริญเติบโตจะค่อนข้างที่จะซ่าก็นะครับ นี่ครับ รวกหวานไล่เสือครับ สี่ต้นครับ นะครับต้นที่สี่ ออกนอแล้วสามนะครับเหลือเหลือต้นนี้ครับยังไม่ทันได้ออกนะครับ เพราะว่าต้นนี้รู้สึกว่าตอนแรกๆจะมีเพี้ยนะครับลงนะครับ ลงต้นแล้วก็ เรื่องพี่น้องใบมันก็จะบ่แข็งแรงนะครับเป็น เหลืองๆแดงๆนะครับ สำหรับไผ่รวกหวาน เพิ่นสิมักอยู่น้ำปลา นะครับ ไผ่ที่เกิดอยู่น้ำปลานะครับ ที่มัน ต้นไอ้ ต้นพันธุ์แท้ๆมันนะครับอยู่น้ำปลานะครับ เนี่ย ผม แต่ว่านอพระท่านได้แตกนะครับต้นต้นนี้นะครับ เบื้องไผ่รวกหวานอีกชนิดหนึ่งครับเป็นไผ่รวกหวานทับทิมสยามนะครับ ทับทิมสยามนี่เอามาสี่ต้นกันนะครับแต่ว่าตายตายหนึ่งต้นครับ หลากว่าเดินนะครับ เรากำลังแทงนอนะครับ แทงนอหนึ่งนะครับแต่ว่า เพิ่นเบื้องใบเพิ่นนะครับของทับทิมสยามกับกับไผ่รวกหวานกับไผ่ ไผ่นี่ครับ ไผ่ไอเลี้ยงนะครับ รู้สึกว่าไผ่เลี้ยงเพิ่นจะใบเขียวกว่านะครับใบเขียวดีกว่านะครับแต่ว่าไผ่ลวกนี่จะ เบื้องใบเพิ่นครับจะเป็นห้างๆนะครับ จะบ่ค่อยเขียวดีนะครับ ก็คือต้นกำเนิดมันอยู่ในป่าครับเพิ่นเอามาเพาะพันธุ์นะครับ ผมก็เลยลองปลูกเบิ้งนะครับแต่ว่าสำหรับผมก็ ใส่ไงก็ดีครับปลูกง่ายตัวไวไผ่ว่าท่าน แต่ว่ากับเบิ้งดินน้ำนะครับ เดี๋ยวเบิ้งกันต่อไปครับว่าผม ผมจะเอามันรอดวะนะครับ เพราะว่าก็ตายไปต้นหนึ่งนะครับแต่ก็ต้นนี้นะครับต้นที่สอง กำลังสิตายนะครับเป็นออกใบเหลืองๆนะครับ การดูแลก็ใส่ปุ๋ยคอกใส่ปุ๋ย ยูเรียใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้าเขาทั่วไปนะครับ เบื้องตามอาการนะครับตอนแรกต้นนี้นี่ ปึกแท่งนอกรมูครับ แท่งนอกรมูนี่แหละครับขึ้นมา ที่เห็นอยู่นี่ครับคือนอขะแนงนะครับ ขะแนงขึ้นมาก่อนมูแต่ว่า ออกอาการสิสิตายก่อนมูครับ อันนี้ก็ กู้ชีพไว้ รอบที่สามแล้วครับ รอบแรกใส่ยูเรียเข้าไปนะครับบอดีขึ้นนะครับ แล้วก็มาใส่ปุ๋ยคอก นะครับใส่ปุ๋ยคอกโฮมฟางนะครับ เข้าไปอีกนะครับก็ยังบอดีขึ้นนะครับ รอบที่สามมาใส่ยูเรียเข้าไปอีกนะครับพี่น้อง ก็จังเห็นยอดแตกออกมานะครับ แต่ว่า ผมรู้สึกว่าเพิ่นจะ เพิ่นจะ บ่โอเคปานใดครับเบื้องจากผมผมเบิ่งอยู่ตรงนี้นะครับ เบื้องใบเพิ่นจะเป็น เป็นล่าเป็นจังคือใบล่าฝน ถือ ถือฝนเรา ใบมันเป็นจังคือสนิมไหมครับ จังคือล่าสนิมฝน ครับเพิ่นจะบ่ทนคือจังพวกไผ่เลี้ยงนะครับ อันนี้เป็น ไผ่รวกหวานด้วยกันนะครับ แต่ว่าสั่งมาจากเจ้าอื่นนะครับ เจ้าที่ผมสั่งมาเจ้าเดียวกันนะครับมันจะเป็น แขนงแตกมาเป็นพุ่มจังซี่นะครับ แต่ของเจ้านี่ ที่ผมสั่งมานะครับ สั่งมาทั้งหมดสิบต้นนะครับเป็นจังซี่อยู่แปดต้นนะครับ แตก แตกทรงพุ่มใหญ่ออกมาแค่สองต้นนะครับเหมือนลักษณะเหมือน ต้นพันธุ์นะครับที่เอามาเพิ่นบ่สมบูรณ์ปานใดนะครับ แต่ต้นพันธุ์ที่ได้มาจาก อันนี้นะครับสุดสุดแปดต้นนะครับอันนี้ก็คือทับทิมสยามนะครับ อันนี้ก็ จะทิ้งนอแล้วครับนี่ กำลัง นี่ครับนอเพิ่นว่าฟื้นนะครับ ไปเจอฝนตก ลิงๆเขานะครับนอเพิ่นก็ดรอปไปนะครับก็เสียดายอยู่ครับ ไม่รู้ว่าจะเลี้ยงขึ้นบ่อันนี้ก็ ใส่ปุ๋ยใส่ ขี้งัวนะครับโฮมฟางซอยไว้คือกันนะครับเบื้องใบเพื่อนนะครับจะเหลือง ต่างกันนี่พี่น้องเบื้องด้วยครับนี่ เบื้องไผ่เลี้ยงครับนี่ ไผ่เลี้ยงหวานนะครับนี่ นะครับ แตกนอจังสี่แล้วครับ ปลูกพร้อมกันเบิดนะครับนี่ มาเบื้องไผ่ลวกนะครับนี่ สิรอดแหล่ว่ารอดแหล่อยู่นะครับ สำหรับผมก็คือไผ่เลี้ยงครับ ตอบโจทย์ได้ดีที่สุดนะครับพี่น้อง พาไปเบิ้งนอ ตัวนี้ครับที่มันสวยๆนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้เบิ้งต้นหนึ่ง อันนี้ก็ออกอาการด้วยกันนะครับไผ่เลี้ยงนะครับ ช่วงฝนตกนำๆนะครับ เพิ่นใบเหลืองนะครับ ช่วงพายุเขาเมื่อกี้ครับใบเหลืองเราทิ้งใบเบิดนะครับ ทิ้งใบเบิดแล้วก็ พอพ่อนะครับทิ้งน้อยอีกน้อหนึ่งนะครับนี่พี่น้อง น้อนี้นะครับทิ้งคือกันนะครับ แต่ว่า เพื่อนไห้นอไม้มาแทนนะครับนี่ อย่างไว้นะครับ ผมก็ได้นอไม้มาแทนนอหนึ่งนะครับนี่ นะครับแต่ว่าก็บำรุงคือกันนะครับ ใส่ขิงว่าหอมฟางใส่ปุ๋ย ยูเรียนะครับซอยนะครับ ซอยบำรุงใบเพื่อนไว้นะครับ กับเพื่อนยังได้นอตัวนี้ขึ้นมาแทนนอที่เพื่อนทิ้งไปนะครับ นะ ครับสำหรับผู้ใด อยากปลูกไผ่นะครับศิลางานมาศิลาออกจากงานมาปลูกไผ่นะครับสำหรับพื้นที่ดินทรายนะครับ ผมก็ แนะนำว่าให้ปลูกไผ่เลี้ยงนะครับ เลือกไผ่เลี้ยงมาอันดับต้นๆนะครับ พี่น้อง ถือว่าโอเคนะครับปลูกแล้ว ใหญ่ไว้นะครับใหญ่ไว้แล้วก็ตอบโจทย์ ได้นะครับสำหรับดินทรายนะครับ แข็งแรงดีนะครับ สำหรับผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องผมน้ำด้วยนะครับ เพื่อให้ผมนะครับ มีกำลังใจนะครับเฮ็ดคลิป ต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับ